เด่นชัย ชายวัยสี่สิบต้นๆ อดีตนักเลงเจ้าถิ่น เลิกวางปืนมาเกือบสิบปี หันมาขายผลไม้กับภรรยา เลี้ยงลูกชายวัยแปดขวบ ตูน ในบ้านเช่าหลังเล็กย่านชานเมือง เช้านั้น เขาอุ้มลังผลไม้ขึ้นรถ ตูนกระโดดขึ้นกระบะหลัง หัวเราะคิกคัก นิดา ภรรยาของเขายื่นข้าวกล่องให้ ทุกอย่างเหมือนปกติ จนเสียงปืนดังขึ้นในถนนฝั่งตรงข้าม ปัง กระสุนพุ่งทะลุเด็กชาย ตูนร้องเสียงหลงก่อนล้มลงในรถ เลือดไหลนองเปื้อนผลไม้ทุกลูก เด่นชัยวิ่งหน้าตาตื่น อุ้มลูกลงจากรถ เสียงปืนยังดังต่อเนื่อง มีตำรวจสามนายวิ่งถือปืนไล่ตามชายต้องสงสัย แต่ไม่หันมาดูเด็กที่กำลังจะตาย ช่วยลูกกูด้วย เขาตะโกนลั่น แต่ไม่มีใครเหลียวหลัง เขาแบกลูกมาถึงหน้าโรงพัก แต่รปภหน้าประตูกลับยืนเฉยๆ แค่บอกว่า ไปโรงพยาบาลเองเถอะพี่ นี่ไม่ใช่เรื่องของผม เด่นชัยร้องไห้ อุ้มลูกเข้าไปวางหน้าบันได นี่ศพลูกผม ใครยิง ตำรวจบางคนแค่หันมามอง แล้วก้มหน้ากินกาแฟต่อ เด็กมันซวยเองครับพี่ มันโดนลูกหลง รองสารวัตรพูดด้วยเสียงนิ่งว่าชดเชยให้พ่อมันไป เด่นชัยยืนนิ่ง เลือดลูกยังเปื้อนเสื้อเขา แต่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะส่งผ้าเช็ดตัวให้ ภาพสุดท้ายของวันนั้น คือเขานั่งกอดศพลูก หน้าโรงพักที่มีเสียงหัวเราะของตำรวจดังอยู่ข้างใน เขาไม่พูดอะไรอีก นอกจากคำเดียวที่พึมพำในลำคอ ลูกพ่อ พ่อจะให้พวกมันขอโทษ ด้วยลูกกระสุน เช้าวันรุ่งขึ้น ตลาดเช้าในซอยเงียบผิดปกติ ร้านผลไม้ของเด่นชัย ปิดเงียบ ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน แต่ในบ้านเช่าหลังนั้น เสียงคลิกปลดเซฟเหล็กใต้เตียงดังขึ้น เขาหยิบกล่องเก่าๆออกมา เปิดฝาช้าๆ ข้างในมีปืนลูกโม่หกนัด กับแมกกาซีนกระสุนที่ถูกเก็บรักษาอย่างดี ข้างกล่องมีกระดาษเก่าแผ่นหนึ่ง เขียนชื่อตำรวจสามนายที่ยิงปืนวันนั้น นายดาบตำรวจมานะ สิบตำรวจเอกปิยะ รองสารวัตรสมชาติ กูไม่ได้ลืม มึงเคยซ้อมกู เคยใช้กูเป็นเครื่องมือ แล้วตอนนี้ มึงฆ่าลูกกูอีก เสียงเขาเย็นชา ก่อนจะใส่กระสุนทีละนัดเข้ารังเพลิง เที่ยงวันนั้น เด่นชัยสวมเสื้อคลุมเก่า เดินเข้าโรงพักเงียบๆ คนที่อยู่เวรไม่ทันสังเกตว่าเขาพกอะไร เขาเดินตรงไปยังห้องพักของนายดาบตำรวจมานะ ที่กำลังนั่งหลับอยู่บนเก้าอี้ ไม่มีคำพูด ไม่มีเตือน ปัง กระสุนทะลุหัวทันที เลือดกระเซ็นใส่กำแพง เสียงร้องลั่นทั้งโรงพัก เด่นชัยเดินออกมาช้าๆ ปืนยังอยู่ในมือ สายตานิ่งเหมือนคนตายด้าน ตำรวจคนอื่นกรูกันเข้ามา แต่ไม่มีใครกล้าลั่นไก เพราะรู้ว่านี่คือเด่นชัย อดีตมือขวาของเสี่ยหนาน ที่เคยกวาดล้างตลาดเก่าจนเลือดนอง เขาชี้ปืนขึ้นฟ้า ปัง เสียงกระสุนหนึ่งนัดทำให้ทุกคนชะงัก มานะมันฆ่าลูกกู ใครขวางมึงตาย หลังเสียงปืนในโรงพักเงียบลง ข่าวเด่นชัยฆ่าตำรวจ กระจายไปทั้งเมือง แต่แทนที่เขาจะหนี เขากลับเดิน ตรงไปยังร้านอาหารข้างวัด ที่สิบตำรวจเอกปิยะ นั่งกินข้าวกลางวันทุกวันไม่เคยขาด เด่นชัยยืนอยู่ข้างรั้วไม้ไผ่ รอให้ปิยะเดินมาที่รถ ก่อนจะเอื้อมมือ กระชากคอเสื้อจากด้านหลัง ปิยะหันมาไม่ทันมองหน้า เสียงหมัดซัดเข้ากรามเต็มแรง มึงจำเด็กแว่นที่ตายหน้าตลาดได้ไหม เด่นชัยถามเสียงเย็น ปิยะพยายามควักปืน แต่เร็วไม่พอ ปัง กระสุนเจาะหัวเขากลางหน้าผาก ต่อหน้าคนในร้านที่กรีดร้องระงม เด่นชัยยืนมองศพนิ่งๆ สายตาไม่สั่นไหวแม้แต่นิด แล้วหยิบมือถือออกมา โทรหาเบอร์หนึ่ง เสียงปลายสายรับสาย สมชาติ มึงอยู่ไหน เสียงของเขานิ่งเย็น เสียงฝั่งโน้นชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบแบบกลัวๆ ใครพูด เด่นชัยพูดเพียงคำเดียว ก่อนจะกดวาง พ่อเด็กที่โดนลูกหลงของพวกมึง ตอนบ่าย เขาเดินหายเข้าไปในตรอกหลังแฟลตตำรวจ นั่งลับมีดบนกระดานเก่า มือหนึ่งถือปืน อีกมือถือมีดปลายแหลม มึงเคยไล่กูเหมือนหมา วันนี้กูจะล่าพวกมึงทีละตัว เสียงลับมีดดัง เหมือนเสียงความแค้น ที่กำลังจะเฉือนศีรษะคนทรยศ สมชาติ อดีตสายตำรวจที่เคยทำงานนอกระบบ นั่งอยู่ในคอนโดหรูชั้น สิบแปด หน้าจอทีวีโชว์ข่าวเด่นชัยฆ่าตำรวจไปสองราย พร้อมภาพจากกล้องวงจรปิด เขาลุกพรวด เหงื่อแตกพลั่ก มือสั่นหยิบบุหรี่ขึ้นจุด สูบลึกเหมือนจะกลืนไฟเข้าปอด ไอ้ห่านี่มันยังไม่ตาย เขารีบเก็บของ โทรหานายพลวัฒนา นายเก่าที่เคยใช้เด่นชัยเป็นหมา ใช้เขาเป็นคนหักหลัง แต่เสียงปลายสายกลับไม่รับ ตัดสินใจวิ่งลงลิฟต์ เรียกแท็กซี่ไปบ้านพักนอกเมือง ที่เคยเป็นจุดรวมเงินสกปรกของพวกมัน อีกด้านหนึ่ง เด่นชัยยืนอยู่หน้ากระจก เช็ดเลือดจากมีดปลายแหลม เขาไม่ได้สนใจเงิน เขาแค่ต้องการชีวิตของคนที่เอาเด็กแปดขวบ เป็นโล่เพื่อจับผู้ต้องหา สมชาติลงจากรถ เดินเข้าไปในบ้านพักหลังเก่า สวัสดีครับพี่สม ชายสองคนยืนรับ ถือปืนลูกซองในมือ ของเตรียมไว้แล้ว สมชาติมองโต๊ะ มีปืนพกสามกระบอก พร้อมเสื้อเกราะเก่า มันฆ่ามาแล้วสองศพ ถ้าพวกมึงไม่ยิงก่อน เอามึงตายแน่ เสียงสมชาติสั่น คืนนั้น เสียงมอเตอร์ไซค์ดังกระหึ่มจากทางป่า ชายคนหนึ่งใส่หมวกไอ้โม่ง หยุดรถหน้าบ้าน มึงว่าใช่มันไหม ลูกน้องกระซิบถาม สมชาติยกปืนขึ้น มองลอดช่องไม้ แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้น ปัง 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 ลูกน้องล้มทันที เลือดนองพื้น สมชาติตะโกน มันเข้ามาแล้ว เด่นชัยกระโดดเข้าหน้าต่าง แทงคนที่ยกปืนใส่เขา เสียงกรีดร้องดังเพียงครู่ ก่อนเงียบลง สมชาติถอยกรูด มุมปากสั่น อย่า อย่าฆ่ากู เด่นชัยปิดประตู ยกปืนขึ้น สายตาไม่เหลือความลังเล ปัง รุ่งเช้าของวันถัดมา หน้ากองบัญชาการตำรวจภาคสอง รถหรูจอดเรียงราย ชายใส่เครื่องแบบเต็มยศ เดินสวนกันในโถงกระจกอย่างวุ่นวาย ใครจะรู้ว่า กลางสถาปัตย์ทันสมัยนี้ มันคือรังของสัตว์เหี้ยม ที่สั่งให้ตำรวจยิงใส่เด็กเพื่อปิดคดี เด่นชัย ยืนอยู่ข้างตึกเก็บของ ใส่เสื้อช่างไฟ สะพายกระเป๋าใส่ระเบิดสองลูก เขารู้ทุกทางเข้า รู้ว่าห้องผู้บัญชาการอยู่ชั้นสี่ เขาหายใจลึก หยิบมือถือเก่า กดเปิดคลิปเสียงลูกชาย พ่อ หนูเจ็บ เสียงนั้นยังบาดหัวใจเขาไม่จาง เขาเดินเข้าไปในอาคาร ยามไม่ได้เอะใจ เพราะคิดว่ามันเป็นช่างไฟ เด่นชัยเดินทะลุถึงชั้นสาม ก่อนขยับปีนบันไดหนีไฟขึ้นไปอีกชั้น ถึงห้องเป้าหมาย หน้าห้องมีตำรวจยืนเฝ้าสองคน มือหนึ่งถือปืน อีกมือเล่นมือถือ ทันใดนั้น เสียงกระป๋องกลิ้งมากลางทาง ตำรวจหันควับ เฮ้ย อะไรนะ ไม่ทันก้มดู เสียงปัง ปัง ก็ดังขึ้น เด่นชัยกระโดดเข้าประตู ลากศพเข้าในห้อง หยิบกุญแจกาดจากคอหนึ่งในนั้น เสียบเข้าประตูระบบล็อก ประตูเปิดออก เขาเดินเข้าไป ในห้องที่มีนายพลวัฒนา นั่งกินกาแฟหอมกรุ่น พร้อมรอยยิ้ม เย็นชา มึงรู้ไหมว่าพวกกูเป็นใคร เด่นชัยไม่ตอบ เขาปล่อยคลิปเสียง เป็นเสียงเด็กร้อง เสียงปืน และเสียงตำรวจตะโกน ยิงเลย มันอุ้มเด็กไว้ เมื่อฟังคลิปเสียง วัฒนาเงียบ เหงื่อเริ่มซึม ทุกเสียงในนี้ มาจากกล้องมึงเอง เด่นชัยพูดนิ่งๆ เพราะมึง มึงฆ่าลูกกู เขาชักปืน กูเคยรับใช้ให้พวกมึง แต่พวกมึงไม่เคยเห็นหัวกูเลย วัฒนายกมือ เด่น ใจเย็น กูขอโทษ ปัง ลูกกระสุนทะลุกระโหลก เลือดกระเซ็นใส่แฟ้มบนโต๊ะ เสียงไซเรนเริ่มดัง เด่นชัยหันไปทางหน้าต่าง แล้วกระโดดหนีไปพร้อมเสียงระเบิดเล็กๆ ที่เขาตั้งเวลาไว้ที่บันไดหนีไฟ ควันกระจายทั่วอาคาร เจษฎาเดินเข้าไปในโรงพยาบาลท่ามกลางสายตาผู้คน เขายังมีคราบเลือดเปื้อนเสื้อ มือขวากำปืนแน่น มือซ้ายกดแผลกระสุนที่ต้นแขนแน่นิ่ง เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังก้อง เจ้าหน้าที่เวรหันมาเห็น สบตาเพียงเสี้ยววินาที ปัง เจษฎายิงเปรี้ยงเดียวใส่หน้าผาก เสียงกรีดร้องจากพยาบาลแตกกระเจิง เขาเดินผ่านเคาน์เตอร์ ลากเท้าไปตามทางเดินยาวสู่ห้องฉุกเฉิน หมอที่อยู่ไหน เสียงคำรามดังก้องเหมือนระเบิดถล่ม ชายในชุดกราวหันควับ สบตาเจษฎาแล้ววิ่งหนีทันที เจษฎายิงตามหลัง ปัง ปัง กระจกแตก ผู้ป่วยล้มกลิ้งจากเตียง หมอทีกระโจนเข้าไปในห้องผ่าตัดร้าง เจษฎาเตะประตูพังเข้าไป หมอทีหลบอยู่หลังเตียง ร้องให้ตัวสั่น เจดกูแค่รับคำสั่ง มึงอย่าโกรธกู มึงมันชั่ว หมอที พนมมือ กูไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นคำสั่งจากนายพลสิทธิ์ เจษฎาชะงัก สายตาเปลี่ยนเป็นกร้าว มึงบอกชื่อเองนะ ปัง เลือดสาดกำแพงสีขาวกลายเป็นแดงฉาน เขาเดินออกมา เหยียบคราบเลือด ลากรอยเท้าแดงเป็นทางยาว มือถือในกระเป๋าสั่น เจษฎาหยิบขึ้น ปลายสายคือคนใน ผู้การปิดข่าวไม่ได้แล้วเจด มึงทำให้กลายเป็นข่าวใหญ่ เจษฎาหัวเราะเยาะ กูไม่สนกูคือระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลังให้พวกมึง ขณะเดียวกัน กล้องวงจรปิดในโรงพยาบาล ถูกตัดการเชื่อมต่อโดยใครบางคน และไฟล์ภาพสด ถูกส่งไปยังมือของสื่อสำนักหนึ่ง ที่ไม่ยอมก้มหัวให้อำนาจ เริ่มนับถอยหลัง พรุ่งนี้กูจะไปหานายพลสิทธิ์ถึงบ้าน เจษฎาเก็บปืน สายตาแน่วแน่ ไม่มีใครหยุดเจษฎาได้อีกแล้ว รถตู้สีเทาดัดแปลง ภายในมีเจษฎา นั่งเงียบอยู่เบาะหลัง มือเขาถือแฟ้มเก่าเปื้อนเลือด เปิดทีละหน้า ภาพถ่ายลูกชาย ซากศพ รายงานชันสูตรปลอม และเอกสารที่ระบุชื่อผู้ลงนาม พลตำรวจโทสิทธิ์คำภักดี ถึงเวลาจ่ายหนี้เลือด เสียงเจษฎาเอ่ยเบาๆแต่เย็นเยียบ คนขับคือ จ่าหลง อดีตตำรวจน้ำดีที่ลาออกเพราะโดนกลั่นแกล้ง เขาเหลือบตามองกระจก พยักหน้า ถึงบ้านมันภายในสิบนาที ปลายถนนคือคฤหาสน์ใหญ่ มีกล้องวงจรปิดติดทุกมุม รั้วเหล็กสูงเสียดฟ้า มีการ์ดยืนประจำการ เจษฎาสวมเสื้อเกราะ พกปืนสองกระบอก และมีลูกระเบิดควันซ่อนในเสื้อ ปัง ปัง เสียงปืนซัลโวใส่ยามเฝ้าประตู เจษฎาพุ่งเข้าทางรั้วด้านข้าง กระโดดหลบกระสุนแบบไม่ลังเล การ์ดในบ้านตะโกนลั่น ไอ้เจดมันบุกมา เสียงสัญญาณเตือนดังขึ้น ไฟฉายจากหลายทิศฉายมาที่เขา แต่เจษฎาโยนควันเข้าใส่ ทุกอย่างกลายเป็นม่านสีเทา เสียงปืนดังกระหน่ำ ชายชุดดำล้มลงทีละคน ภายในบ้าน นายพลสิทธิ์นั่งจิบไวน์ข้างกายมีเมียสาววัยครึ่งอายุ คนรับใช้เข้ามากระซิบ เขาลุกพรวด หน้าถอดสีทันที มันมาถึงแล้วเหรอ นายพลเปิดลิ้นชัก คว้าปืนทองฝังเพชร กูไม่ตายฟรีแน่ ขณะที่เจษฎาลากเท้าเปื้อนเลือดขึ้นบันได สองข้างมีศพกาดนอนเกลื่อน แต่เขาไม่หยุดแม้สักวินาที ปัง ประตูไม้สักแตกกระจาย เจษฎายิงขู่ เสียงกรีดร้องของหญิงสาวลั่นห้อง นายพลสิทธิ์หลบหลังตู้ ยกปืนขึ้นยิงสวน เจษฎาหลบเฉียดปลายจมูก กระสุนถากแขนจนเลือดพุ่ง เขาไม่พูด แต่เดินตรงเข้าไปช้าๆ ดวงตาแดงฉาน กูขอโทษ นายพลพูดเบาๆ ปืนในมือตกลงพื้น น้ำตาคลอเบ้า กูไม่คิดว่ามันจะฆ่าลูกมึงตายจริงๆ เจษฎาเงียบ คว้ารูปลูกชายจากเสื้อ ยื่นไปตรงหน้า นี่คือสิ่งที่กูเหลืออยู่ เขาเหนี่ยวไก ปัง เลือดสาดกระจก เสียงร้องหายไปในชั่วพริบตา เจษฎาเดินไปหยิบขวดไวน์ราดใส่โซฟา จากนั้นจุดไฟเผาเอกสารทุกใบในห้อง คืนนี้กูขอล้างบาปในบ้านมึงให้หมด กลิ่นควันไฟจากบ้านนายพลสิทธิ์ยังลอยคลุ้งไปทั่วเมือง ข่าวหน้าหนึ่งทุกสำนัก พาดหัวเหมือนกันหมด เจษฎามือเดียวยึดคฤหาสน์นายพลสิทธิ์ ตำรวจทั้งประเทศเริ่มเคลื่อนไหว ชื่อเจษฎากลายเป็นเป้าหมายสูงสุด แต่สำหรับเขา รายชื่อต่อไป คือคนที่ฆ่าลูกเขาโดยตรง ผู้กำกับภุชงค์ ชายผู้สั่งล่ารถต้องสงสัยคันนั้น โดยไม่สนว่ามีเด็กอยู่ในรถ รถของจ่าหลงจอดที่ลานจอด หน้าสถานีตำรวจเมืองใหม่ เจษฎาเดินลงช้าๆ สายตาจับจ้องไปที่หน้าประตูทางเข้า วันนี้กูจะไม่กลับมือเปล่า เขาพูดพลางเหน็บแม็กเพิ่มไว้ที่เอว ภายในโรงพัก ผู้กำกับภุชงค์กำลังประชุมลับ กับสารวัตรและลูกน้องมือสนิท บนจอภาพ มีภาพเจษฎาจากกล้องวงจรปิดล่าสุด ไอ้นี่มันประกาศสงครามกับเราแล้ว ใครยิงได้ก่อนมีโบนัสห้าแสน เสียงหัวเราะดังทั่วห้อง ไม่มีใครรู้เลยว่า ชายคนนั้น อยู่ในตึกเดียวกับพวกเขาแล้ว เจษฎาปลอมตัวเป็นสายตรวจ สวมหมวกแก๊ป เดินผ่านตำรวจคนแล้วคนเล่า อย่างมั่นใจ จนมาถึงหน้าห้องประชุม ปัง ปัง เขายิงทะลุกระจก กระสุนเจาะไหล่สารวัตร ตำรวจในห้องกระโดดหมอบกันระนาว ภุชงค์คว้าปืน พุ่งหลบหลังโต๊ะ ไอ้เจด มึงมาที่นี่ทำไม เจษฎาก้าวเข้ามาช้าๆ ปืนเล็งไม่สั่นแม้แต่นิด กูมาทวงชีวิตลูกกูคืน ตำรวจคนหนึ่งยิงสวน แต่เจษฎาหลบแล้วลั่นไกใส่หน้าเต็มๆ ปัง เลือดสาดผนัง ผู้กำกับภุชงค์ คลานหนีไปตามมุมห้อง มือสั่นกำปืนแน่น เหงื่อแตกพลั่ก เจษฎายิงใส่ผนังข้างหัว ปัง เสียงสะท้อนดังก้อง อย่าให้กูต้องลากหัวมึงออกมาเอง เจดมึงจะทำแบบนี้ไปทำไม เสียงภุชงค์ตะโกนจากมุมห้อง ทุกอย่างมันจบไปแล้ว ลูกกูยังไม่ทันเริ่มต้นชีวิตเลย เจษฎาตะโกนกลับ แต่มึงสั่งฆ่าเขาเพราะคิดว่าแค่เด็กมันไม่มีราคา ภุชงค์กระโจนออกจากมุม ยกปืนยิงใส่เจษฎา แต่พลาดเป้า เจษฎาสวนกลับ ปัง ปัง กระสุนเจาะไหล่ ภุชงค์ล้มลงกับพื้น เจษฎาเดินเข้าไปช้าๆ เอาปืนจ่อหน้าผู้กำกับ ที่นอนหายใจรวยริน มึงรู้ไหมว่าหลังจากลูกกูตาย เสียงเจษฎาสั่นนิดๆ แต่ดุดันกว่าเดิม กูเฝ้าดูพวกมึงกินเหล้าหัวเราะบอกว่าแค่เด็กซวย ภุชงค์กลืนน้ำลาย กูไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอุบัติเหตุ ลูกกูก็ไม่ได้ตั้งใจเกิดมาให้มึงฆ่าเหมือนกัน เจษฎากัดฟัน ปัง กระสุนทะลุหน้าภุชงค์ทันที เสียงหวูดรถตำรวจเริ่มดังใกล้เข้ามา เจษฎารู้ดี เขาไม่มีทางรอดจากโรงพักนี้ แต่นั่นไม่ใช่เป้าหมายของเขาอยู่แล้ว เจษฎาเดินผ่านศพไป โยนแฟลชไดรฟ์ลงกลางโต๊ะประชุม บันทึกภาพ เสียง และคำสั่งสังหารจากหน่วยตำรวจทุจริต เสียงเขาดังขึ้นในกล้องวงจร นี่คือของขวัญชิ้นสุดท้ายจากพ่อที่ไม่มีลูกแล้ว พวกมึงจะไม่ได้หนีไปไหนอีกต่อไป ประตูโรงพักเปิดออก ตำรวจหลายนายกรูเข้ามาพร้อมอาวุธ แต่เจษฎาหายไปแล้ว คืนต่อมา ทั่วโซเชียลเต็มไปด้วยคลิปที่ถูกปล่อยจากแฟลชไดรฟ์ของเจษฎา ภาพตำรวจนอกเครื่องแบบ ซ้อมเด็กเร่ร่อน รีดเงินพ่อค้าแม่ค้า ยัดยา แลกส่วย และภาพที่ชัดที่สุด คือใบหน้าของรองผู้บัญชาการ ขณะสั่งให้ปล่อยกระสุนใส่เป้าเคลื่อนที่ ที่เขาเรียกแทนเด็กข้างถนน ประชาชนโกรธเกรี้ยว สื่อกระแสหลักพยายามเบี่ยงประเด็น แต่คลิปนั้น ชัดเกินกว่าจะปฏิเสธได้ ในห้องทำงานมืดทึบ รองผู้บัญชาการพลตำรวจตรีกิติศักดิ์กระแทกโต๊ะอย่างแรง ใครปล่อยคลิปนี้ เสียงคำรามเหมือนสัตว์ที่ถูกต้อนจนมุม นายตำรวจระดับรองหลายคนหน้าซีด ไม่มีใครกล้าสบตา ไอ้เจดมันยังไม่ตาย กูจะเอาศพมันมาโยนหน้าสำนักงานให้ได้ ขณะเดียวกัน เจษฎา เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดช่างไม้ ใช้เอกสารปลอม แฝงตัวอยู่ในไซต์งานก่อสร้างเก่าใกล้ตัวเมือง มือหนึ่งจับเลื่อย อีกมือถือกระบอกปืน เขาซ่อนตัวเพื่อเตรียมก้าวสุดท้าย ภารกิจสุดท้าย ฆ่าคนที่สั่งฆ่าลูกกู เด็กหนุ่มที่ช่วยเหลือเขาไว้ก่อนหน้านี้ เดินเอาข่าวมาให้ เฮียข่าวลือแพร่ทั่วเมือง ว่าผู้บัญชาการจะจัดงานเลี้ยงปิดคดีคืนนี้ ที่คลับลับบนดาดฟ้าตึกสูง เจษฎากำมือแน่น เสียงกระดูกลั่น ดีมึงจะได้ฉลองครั้งสุดท้ายในชีวิต เขาหยิบปืนพก ลูกซองสั้น และมีดปลายแหลม ยัดใส่เป้เก่าๆ แผนที่ทางหนี และกล้องติดตัว ถูกรวบรวมไว้เรียบร้อย คืนนี้ไม่มีแผนถอย ตัดภาพไปที่คลับหรู เสียงดนตรีดัง แขกในชุดสูท หญิงสาวในชุดราตรีหรู กลางเวที ผู้บัญชาการกิติศักดิ์ยิ้มรับคำยกย่อง ตำรวจไม่เคยล้มเหลว ขณะที่แสงไฟกำลังพุ่งไปที่เวที ชายในชุดพนักงานเสิร์ฟ เดินเข้ามาใกล้เบื้องหลังของเวที มือของเขาสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเลือดมันรอระเบิด เจษฎาเดินสวนกับแขก วี ไอ พี ในคลับหรู ไม่มีใครรู้ว่าพนักงานเสิร์ฟในชุดเรียบๆคนนั้น คือพ่อที่กลายเป็นระเบิดเดินได้ เขาเลื่อนตัวหลบกล้องวงจรปิด เดินไปเรื่อยๆผ่านแสงไฟสลัวของบาร์จนถึงห้องพักพนักงานหลังเวที เขาเปิดเป้ หยิบชุดหนังสีดำ เสื้อเกราะกันกระสุน หน้ากากครึ่งหน้า และปืนพกกระบอกใหญ่ที่ลูกซองยัดด้านหลัง ลูกพ่อคืนนี้พ่อจะยกทุกนัดแทนคำขอโทษที่ไม่มีใครเคยพูดกับมึง เสียงประกาศจากไมโครโฟน ขอเสียงปรบมือให้กับท่านพลตำรวจตรีกิติศักดิ์ผู้บัญชาการมือสะอาด เสียงปรบมือดังก้อง แสงไฟเวทีกระพริบ เครื่องดื่มแพงๆไหลไม่หยุด ไม่มีใครรู้เลยว่าอีกไม่กี่นาที จะมีเลือดสาดแทนแชมเปญ เจษฎาดึงประตูฉุกเฉิน ล็อกขึ้นบันไดหนีไฟด้านข้าง มือจับแน่น ขาเหยียบมั่น หัวใจเต้นช้าลงแต่มือมั่นคง เขาไปหยุดที่ประตูเหล็กด้านหลังเวที เสียงดนตรีจางลง เสียงปรบมือหาย เหลือแค่เสียงของมัน พวกเราทำดีที่สุดแล้ว คนที่สร้างปัญหาก็ได้รับผลตอบแทนไปแล้ว ปัง เสียงปืนลั่น ทะลุกระจก กระสุนเจาะขวดไวน์บนโต๊ะผู้บัญชาการ ทั้งงานแตกตื่น เจษฎาเดินเข้ามากลางเวที ปืนเล็งสูง หน้ากากคลุมครึ่งหน้า วันนี้กูไม่มาเพื่อเจรจา ผู้คุมงานดึงปืนจากเอว ปัง เจษฎายิงสวน กลางหน้าผาก ร่างร่วงข้างเวที เสียงกรีดดังระงม กูมาเก็บคนที่ฆ่าลูกกู เขาตะโกนลั่นกลางห้อง เจ้าหน้าที่อารักขาอีกสอง นาย พุ่งเข้าหา ปัง ปัง กระสุนทะลุหน้าอกคนหนึ่ง อีกร่วงไปพร้อมเสียงโต๊ะล้มกระจาย เจษฎาเดินขึ้นไปบนเวที เล็งปลายกระบอกใส่หน้าผู้บัญชาการ ที่ตอนนี้ ล้มคุกเข่ากับพื้น ใบหน้าซีดเผือด มึงจำลูกกูได้ไหม เสียงนิ่ง แต่ดังก้องยิ่งกว่าระเบิด คักใคร เสียงผู้บัญชาการสั่น เจษฎาดึงภาพลูกชายจากกระเป๋าเสื้อ ยื่นตรงหน้า เด็กแปดขวบที่ตายเพราะมึงสั่งไล่ล่า เด็กที่ไม่มีอาวุธ ไม่มีเกราะ ไม่มีโอกาสร้องขอชีวิต ผู้บัญชาการสั่น ฟังฉันก่อน มันไม่ใช่แผนฉัน เจษฎานิ่ง มองหน้ามันนิ่ง ก่อนจะยิ้มเย็น งั้นกูจะให้ลูกกระสุน เป็นคำขอโทษแทนมึง เสียงลั่นของไกปืนดัง คลิก แต่ยังไม่ยิง เจษฎาหันไปทางกล้อง มึงที่ดูอยู่ จำไว้ อย่าฆ่าเด็ก แล้วคิดว่าเงินจะลบความผิดได้ เขายิงกระสุนขึ้นเพดาน แล้วหันหลังเดินลงเวที ตำรวจรอบนอกคลับพุ่งเข้ามา แสงไฟจากไซเรนสาดใส่ตัวเขา เขายกมือช้าๆ ปล่อยปืนร่วงลงพื้น เสียงไซเรน กระพริบไม่หยุด ตำรวจตรึงแน่นรอบคลับหรู เจษฎาเดินออกมา ปืนวางลงกับพื้น มือยกเหนือหัว เสียงตะโกนจากเจ้าหน้าที่ อย่าขยับ นี่คือคำสั่ง เจษฎาไม่ขัดขืน แต่สายตาไม่เคยลดต่ำ ผู้บัญชาการกิติศักดิ์ยังนั่งคุกเข่าอยู่บนเวที มีเลือดของลูกน้องเปื้อนรองเท้าแบรนด์หรูของมัน ไม่มีใครเข้าไปช่วย ไม่มีใครกล้าแตะตัว เจษฎาเอ่ยเสียงเรียบ มึงมันไม่สมควรตายง่ายๆ แต่กูก็ไม่ใช่ฆาตกร ปัง เสียงปืนลั่นจากอีกฟากของอาคาร ลูกน้องของผู้บัญชาการโผล่จากมุมตึก ยิงสวนมาทางเจษฎา หนึ่งนัดพุ่งใส่แขน เลือดพุ่งกระจาย ตำรวจเปิดฉากยิงสวน เสียงปืนสาดใส่กันในพื้นที่ควบคุม เจษฎาล้มลง แต่ยังกำปืนแน่นในมือซ้าย เขากลิ้งตัวเข้าหามุมเสา ยกปืนเล็งด้วยแขนข้างเดียว ยิงสวนกลับใส่ไอ้มือปืน จนร่างมันกระเด็นตกจากชั้นลอย เสียงกรีดเสียงคนล้ม บรรยากาศวุ่นวาย ผู้กำกับการเมืองที่ถูกกดดันจากสื่อ เดินเข้ามาเอง จับเป็นมันไว้ อย่าฆ่าเด็ดขาด ตำรวจหกนาย กรูกันเข้าล็อกตัวเจษฎา มัดมือ จับกด ลากขึ้นรถควบคุม ก่อนขึ้นรถ เขาหันกลับมามองคลับหรูเบื้องหลัง ที่ยังมีคราบเลือดของลูกน้องผู้บัญชาการ และคำโกหกของรัฐที่ไม่เคยสำนึกผิด กูยอมติดคุก แต่พวกมึงต้องเปลืองค่ารักษาแผลตลอดชีวิต เขาพูด ก่อนจะหันหน้าขึ้นรถ ไม่เหลียวมองอีกเลย ข่าวพาดหัวในคืนนั้นคือ ชายคลั่งยิงกลางคลับ วี ไอ พี ผู้บัญชาการรอดหวุดหวิด ไม่มีใครพูดถึงเด็กชายวัยแปดขวบ ไม่มีชื่อของลูกชายเจษฎาปรากฏในข่าว แต่ในวันต่อมา มีคลิปวิดีโอจากกล้องลับ เผยภาพชัดว่า ตำรวจยิงก่อน ผู้บัญชาการสั่งให้เก็บเด็ก ทั้งประเทศเริ่มคลั่ง การชุมนุมเกิดขึ้น ไฟไหม้ที่ตั้งสถานีตำรวจย่านในเมือง การเรียกร้องให้ตรวจสอบขบวนการค้ามนุษย์ในเครื่องแบบ ถูกปลุกขึ้นจากประชาชน เจษฎากลายเป็นนักโทษ แต่ไม่ใช่อาชญากรในสายตาประชาชน เขาคือพ่อที่ใช้ลูกกระสุนแทนคำขอโทษ แทนความยุติธรรมที่ไม่มีใครยอมมอบให้ลูก เรื่องของเขากลายเป็นประกายแรก ของไฟที่กำลังจะเผาระบบเฮงซวยนี้ให้หมด